สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสุขทุกท่านครับผม มาพอกับแอดช่วงเกือบจะดึกครับเมื่อนี้ครับ นะครับ มา กลับมาจากหน้า มืดครับทุ่มกว่าครับ พอดีมื้อนี้ มื้อเช้าไปหาพ่อหอย ไปหาพ่อเรื่อง ไปหาปลาดงเฮง <coughs> หลังจากนั้นก็ไปหน้าครับมื้อนี้ปลูกหญ้าครับสูบน้ำปลูกหญ้าตั้งแต่บ่ายโมงครับผม บ่แล้วครับมื้ออื่นยังจะได้ไปเฮ็ดต่อ <laughs> คลิปนี้ก็สองจิตสองใจ เอ๊ะจะเฮ็ดมื้อนี้หรือบ่เฮ็ดดีเนาะนะครับ พอดี อาจารย์เล่สั่งลุยเพิ่นให้แนวทางมาแล้วล่ะครับตั้งแต่เมื่อวานตอนแรก อ่าที่จริงอาจารย์เล่เพิ่นบอกว่าเจอกันที่ วัดพระมหากลางป่านะครับเพิ่นบอกอาจารย์ใครมา ว่าเดี๋ยวให้ลงคลิปมื้อนี้ล่ะนะครับแต่ว่าพอดีแอดติดภารกิจก็เลยบ่ได้เดินทางไป หาอาจารย์เล่นะครับมีแต่อาจารย์ใครไปนะครับพอดีอ่าเพิ่นรับนิมนต์ไปฉันเพลพุทธนะครับ มันดึกครับก็เลย เน็ตก็ใส่ยังบ่ได้อยู่ครับตอนนี้ครับสามทุ่มสิบนาทีแล้วครับ อินเทอร์เน็ตก็ใส่บ่ได้นะครับ อ่าขอความแจ้งมาว่าจะใช้ได้ สามทุ่มครึ่งว่าสั่น มันดึกเนาะครับ คือรับปากกับ เอฟ ซี ไว้แล้วครับว่าจะลงอาจารย์เล่ให้เบิ่งมือนี้ นะครับ อ่ายังไม่แน่ใจคือกันครับว่าสามทุ่มครึ่งเนี่ยเน็ตจะใส่ได้บ่ถ้าเน็ตใส่บ่ได้ก็แอดก็จะบ่ได้ลงถ้าเน็ตใส่ได้ ถ้าเน็ตใส่บ่ได้ต้องไปลงมืออื่นเช้าถ้าใช้ได้ก็จะลงวันนี้สำหรับคลิปนี้ครับ <coughs> โอ้ยเพิ่งจะกินข้าวแลงแล้วครับเมื่อกี้นี่ครับก็เลยอ่ะ อัดไว้ก่อนครับลงได้ไม่ได้เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งรู้นะครับ อาจารย์เล่สั่งลุยนะครับ งวดนี้พิเศษมากๆพิเศษ ตรงที่ เอฟ ซี ถามกันเขามาโอ้ยครับในคอมเมนต์แต่ละคลิปแต่ละคลิปอาจารย์เล่ได้เมื่อไหร่แอดอาจารย์เล่ได้เมื่อไหร่อาจารย์เล่มาเมื่อไหร่นะครับแอดก็บอกว่า ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับไลน์ตอบคอมเมนต์มือนี้ยังบอกให้มีอะไรตอบก็เลยว่าพรุ่งนี้ครับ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  ห้า ไม่ใช่หกงวดติดอ่าหกงวดติดแล้วครับผม หกงวดติดมาลุ้นงวดสิบหกอ่า <laughs> มาลุ้นงวดหนึ่งมิถุนายนว่าจะเป็นงวดที่เจ็ดหรือไม่ นะครับ แอดให้เบิ่งย้อนหลังสองงวดพอเนาะ สองพฤษภาครับ หนึ่งเก้าครับ ตรงๆครับ อย่างที่บอกอาจารย์เล่เน้นบนตรงๆนะครับ กันตัวกลับครับแต่ว่าไม่ต้องไปล่าง นะครับนี่คือสูตรของ เลขชุดสูตรของอาจารย์เล่สั่งลุยครับบนอย่างเดียวนะครับบนตรงๆนะครับ เน้นตัวตรงกันตัวกลับ นะครับสองพฤษภาครับผม เขาหนึ่งเก้าตรงๆครับ สิบหกพฤษภาครับผม ศูนย์สามครับ ตอนที่แอดจดตัวเลขนั้น พูดคุยกับอาจารย์เล่ ว่าอาจารย์ ศูนย์คือหลายแถงงวดนี้ เน้นศูนย์บอก จักว่าสั่นอาจารย์ว่าแต่ว่าสูตรมันมาอย่างสี่เพื่อนว่า ติดศูนย์มีตั้งหกหางครับ ปรากฏว่าเข้าศูนย์สามตรงๆอีกแล้วครับ นะครับ สิบหกพฤษภานี่ครับ เป็นงวดที่หกติดต่อกัน นะครับเนาะ นะครับ <coughs> บัดนี้ มาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับผม มาลุ้นว่าจะ เข้า เป็นงวดที่ เจ็ดติดต่อกันหรือไม่และจะเข้าตรงๆอีกไหมนะครับ เช่นเคยครับสิบห้า คู่ครับ สิบห้าชุด ไม่สิบห้าชุดเอาสิบห้าหางซะเนาะ นะครับ เว้ากันตามภาษา หวย <laughs> เอาสิบห้าหางนะครับ ของอาจารย์เล่สั่งลุยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม งวดนี้ บอมีอันใดเด่นเกินไปนะครับมีหลักหนึ่งหลักสามหลักหก นะครับมีหลักหนึ่งหลักสามหลักหกครับ ชุดตัวเลขนะครับ แต่ว่าตัวเน้นยังไม่ได้นะครับกะ คือเก่าครับผมอาจารย์เล่จะไปเน้นให้ช่วงโค้งสุดท้ายครับ ก่อนหวยออกประมาณสามวันจะได้ชุดเน้นครับ หวยออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเนาะกะ ชุดเน้นนาจะได้อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ด นะครับอาจจะเป็นประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับผม อ่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงครับ นะครับแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิงครับ อาจารย์ไข่กับ เพิ่นแนะนำแอดมา ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาครับ บอกว่าชุดตัวเลขของอาจารย์เล่ ปลดหนี้กันมา เยอะแล้วนะครับคนที่ติดตามและติดตามแค่สำนักเดียว นะครับ เพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวครับติดตามหลายสำนักบ่ไหวแต่ว่า ลงทุนเฉพาะชุดตัวเลขของอาจารย์เล่นะครับ ปลดหนี้กันมานักต่อนักแล้ว อาจารย์ไข่บอกว่า ล่องเอาไปล่องเบิงเด้อ ถ้าสมมุติว่า ไผบอ เคยถูกหวยหรือว่า อ่าอ่ะไผบอถูกนะครับไผบอเคยถูก ให้ ซื้อตามนี้แหละ ตามที่อาจารย์เล่เพิ่นให้มานี่ครับ เน้นตัวเน้น นะครับ ตัวร่องก็เอาไว้แต่ว่าตัวกลับนี้เอาเป็นตัวกันจังสิก็ได้ครับหรือว่าถ้าบ่อยากกันก็เอาตรงๆครับ นะครับ เดี๋ยว หลัง จากสิบห้าหางเนี่ย นะครับ จะคัดออกมา คัดตัวเน้นตัวเด่นออกมาให้เหลือหกถึงเจ็ด นะครับหกถึงเจ็ดหาง นะครับ ที่จริงแอดบ่อยากบอกปานใดหรอกครับ ว่าแอด โดนอาจารย์เล่ <laughs> ดุ แอดวงผิดโต แอดเป็นวงศูนย์สามไปเพิ่นครับ อาจารย์เล่เพิ่นวงศูนย์สามมา แอดเบิ่งผิดครับแอดเป็นวงศูนย์เจ็ด ก็เลย ก็เลยโดนดุไปนิดนิดหน่อยหน่อยครับตามภาษาเนาะ เอาว่าเป็นยังครับอาจารย์ว่าจังไหนก็เขาคือเก่า แอดก็วางสิ เดี๋ยว งวดนี้เดี๋ยวจะเอาคักๆเลยครับจะว่าจะว่าให้ผิดพลาดครับ นะครับจะว่าให้ผิดพลาด อ่ะเดี๋ยวจังไรก็ลองไปพิจารณานะครับแนวทางตัวเลขของอาจารย์ลีครับผม นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ครับคลิปนี้ก็ได้เวลาแล้ว บ่ทันถึงคักปันใดครับผม เมื่อยจังน้อยอยู่ครับ ก็เลยสองจิตสองใจ นะครับเพราะว่าตากแดดเบิดมือครับที่จริงเห็นหน้าขาวๆนี่ครับทาแป้งครับจากที่ปกติจะบ่ทาแป้งเลยแอดบ่เคยทาแป้งเป็นปีครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าดำคักโพดน่าก็เลยหาแป้งมาทาจักหน่อยเนี่ย แต่ว่าก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราตากแดดแล้วหน้าดำเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะลบรอยฝ้าครับผม เอาแต่ก่อนนี่ฝ้าหลายๆนี่ครับผม ตอนนี้แอดบ่มีฝ้าแล้วครับ ฝ้าไม่มีแล้ว มีก็มีนิดเดียวครับผม เพราะว่ามันกลมกลืนไปครับสีสีหน้าครับ กลมกลืนกันไปเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ สีฝ้ากับสีผิวหน้านี่ครับ ครับ นี่เป็นข้อดีของการ ตากแดดแล้วก็หน้าดำ นะครับ <laughs> เดี๋ยวมืออื่นนี่ครับ ช่วงเช้าว่าจะทำภารกิจให้เสร็จ นะครับ ทำภารกิจให้เสร็จ หลังจากนั้น เดี๋ยวจะเข้าไปหาอาจารย์ไข่ก่อนครับ เพื่อมีความเคลื่อนไหวนะครับ เพราะว่าที่จริงมือมือเช้านี่ได้คุยกันอยู่กับอาจารย์ไข่ นะครับ อาจารย์ไข่บอกว่า ถ้ามาลักษณะอย่างนี้ ถ้าปูจะมาอีกคิดว่าจะมาอีกแค่สองครั้งครับ นะครับ คิดว่าจะมาอีกแค่สองครั้ง ช่วงที่มา ช่วงที่มาเน้น นะครับ ตามปกติปูเพิ่นจะมาเน้นตัวเลขให้อยู่ อ่ามาเขามาในฝันนั่นแหละครับ จะมาในฝันอาจารย์ไข่อยู่นะครับ แต่ เลขสัญจร เนี่ยครับงวดเลขงวดไหนที่เลขสัญจรเนี่ย ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกมักจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าบ่เปลี่ยนแปลงนี่ก็คือเน้นลงไปอีกครับเน้นลงไปอีก คือจังงวดแปดศูนย์ห้า ปู เอาไข่มาทุบหัวคนมีโชค เอาไข่ไปทุบหัวมันดู งวดนั้น นะครับ อาจารย์ไข่เขียนอาจารย์ไข่ให้เขียน แปด ศูนย์ห้าหรือแปดห้าศูนย์นี่แหละครับ แอดจำบ่ได้ นะครับ โค้งสุดท้าย นะครับ เขาไข่มาถวายอีก จำนวน สามพันห้าร้อยแปด ฟอง นะครับนั่นคือเป็นการมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายและงวดนั้นถ้าจำไม่ผิดเป็นเลขสัญจร นะครับเป็นเลขสัญจร ปูมากก่อนหวยออกสองวัดครับที่มาเน้นงวดที่เลขสัญจร นะครับเอาโอเคครับผม ให้ตามเวลาที่กำหนดคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้ไปหาอาจารย์ไข่เสร็จถ้า เวลาได้ นะครับ กะ คิดว่าจะไปจอมศรี นะครับคิดว่าจะไปจอมศรีไปหาอาจารย์วัดป่าครับไป นำทรงบุญให้ อ่า เอฟ ซี ที่ฝากแอดเป็นสะพานบุญให้ครับ อ่ะเอาล่าสองรอบเรายังว่านไปอยู่ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ